ครับสวัสดีครับเจอกับแทรกเตอร์อีสานนะครับนี่ครับพามาดูงานหยาบนะครับ วันนี้ครับขุดมันนะครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีนะครับนี่ครับเนื้อที่สิบไร่นะครับ มันหกนะครับปลาหลายนะครับนี่ครับนี่ครับจุดไปแล้วนะครับผมเอาฟอร์ดนะครับเอาฟอร์ดมาลูบหญ้าลงให้เจ้าของสวนเพิ่นจุดไปรอบนึงแล้วนะครับ เพราะว่าให้ผมไถไปเลยบ่ได้นะครับ เพราะว่าหญ้าเพิ่นหลายครับหญ้ารกโพดครับเฮ็ดบ่ได้ครับที่นี่ครับปัญหาเกิดแล้วครับลำมันครับบ่ได้ตัดนะครับลูบลงเอาฟอร์ดลูบลงนะครับด้านหน้าลูบลงเพื่อจุดไฟนะครับพอจุดแล้วครับนี่ครับไถเลยครับประหยัดงบครับเพิ่นว่าโอ้โหมาแล้วครับที่นี่สี่ศูนย์นะครับ สีสมมากครับเฮ็ดยากแล้วครับที่นี่ครับถอยบ่ได้ครับเดินหน้าอย่างเดียวครับหาลายเข้านะครับเพราะว่าลำมันเพิ่นบ่ได้ตัดนะครับนี่ครับถอยผิดถอยถูกถอยพลาดไปเสียบหม้อน้ำอีกนะครับบ่บ่ไหวนะครับจังซี่ครับนี่ครับลำมันบ่ได้บ่ได้ตัดนะครับพอขุดขึ้นมานี่ครับนี่ครับจะมาพร้อมลำมันนะครับบางหัวก็เห็นบางหัวบ่เห็นนะครับเจ้าของเพิ่นก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดครับเพราะว่าเพิ่นก็ปลูกปีแรกเอาหญ้าบ่ได้นะครับเอาหญ้าบ่ทันนะครับบ่มีเวลานะครับกรีดยางหลายพันต้นนะครับได้เท่าใดเอาเท่านั้นเพิ่นว่านะครับนะครับผมก็จัดการแล้วครับลูบหญ้าลงให้ครับ มาออกมาสามรอบสี่รอบนะครับแปลงนี้นะครับไถไปรอบนึงแล้วนะครับขายไปได้สี่ห้าตันนะครับนะครับส่วนที่หกผมก็ไถบ่ได้คือกันครับเพิ่นเลยว่าเอาลูบลงจูดเลยนะครับที่แรกจะจ้างคนนะครับจ้างบ่ไหวนะครับเพราะว่าหญ้ามันรกครับลำมันพร้อมนะครับเฮ็ดยากบ่มีช่องหายใจเลยนะครับก็เลยเอาแบบนี้แล้วครับได้เท่าใดเอาเท่านั้นเพิ่นว่าจัดให้แล้วครับฝุ่นหลายขนาดครับงานนี้ครับเจองานหยาบครับ